สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
พี่ขอถามถึงเรื่องของน้องมิ้นบ้าง
ครับ
ช่วงหลังคือโชว์ความเซ็กซี่เบาๆเสม็ด
<laughs> ครับผม
เป็นไงฮะหลายคนแซวว่าเราเป็น ลงปุ๊บกดไลค์ปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือมันเด้งมาใน notification อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้าไปดูแล้วก็โอ้โฮ ก็แบบก็เลยกดไลค์อะไร
เออหลายคนบอกว่าเรากดเร็วมาก
อะไรนะครับ
เรากดเร็วมาก
แข่งกับแฟนคลับครับ ก็คือแฟนคลับชอบแซวพี่ว่าแบบกดไม่ค่อยทันแข่งกันกดอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเห็นปุ๊บกดเลยอะไรประมาณ
เออเป็นไงบ้างคะ
ครับ
เป็นไงคะความเซ็กซี่ครั้งนี้
ก็ ก็ <laughs> ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยครับผมมันก็เซ็กซี่พอสมควรแหละครับ
เป็นไงคะนานๆก็จะเซ็กซี่แบบขนาดนี้
โอ้ก็ รู้สึกว้าวเหมือนกันนะครับแบบบางทีก็อ่า ไอ้ ก็ได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ อะไรประมาณนั้นครับผมก็ ครับ
มีไปแซวเขาไหมคะ
ก็มีแซวครับโอ้โฮ
แล้วเขาว่าไงบ้างคะ
อะ เขาก็ขำครับผมสไตล์เขาก็ขำอยู่แล้ว
อะไรคนบอกว่าแบบว่าเราจะห่วงไหมอะไรคนคอมเมนต์
ครับ อ๋อจริงๆ เป็นสิ่งที่เขา แบบว่า คือถามว่าห่วงไหมพี่ ก็ในฐานะพี่ที่พี่เป็นพีคเนาะก็ไม่ได้ห่วงอะไรครับไม่ได้มีอะไรเลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาอยากใส่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออไม่อยากคนแซวว่าพี่ก็ต้องเตรียมไม้เรียวไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม้เรียวไหมเหรอครับจริงๆแม่ๆที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตน่าจะเตรียมไม้เรียวมากกว่าไม่น่าใช่พีคหรอกผมว่ามาปุ๊บพี่เห็นไทม์ไลน์คือแบบไม่ได้กดนะแต่ว่าพอเข้าขึ้นปุ๊บไทม์ไลน์มาอย่างแรกเลยคือแบบว่าแม่ๆเตรียมไม้เรียวแล้วนะลูกอะไรประมาณนั้นครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ